สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะกับ Yody Nakornsawan Channel โอ้ยหายไปนานมากเลยนะทุกคนไม่ได้ทำคลิปเลย ก็เพราะว่าตั้งแต่คราวที่แล้วนะที่โดนขโมยโทรศัพท์มือถือที่ประเทศเบลเยียมนะก็คือไม่มีกระจิตกระใจเลยตอนนั้นนะคือคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆคือหายไปกับมือถือหมดเลย ก็เลยไม่ได้ทำนะ แล้วก็เราเนี่ยไปซื้อมือถือมาใช้ชั่วคราวเนาะสีกล้องอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยได้เลยก็เลยไม่ได้ทำดูดิสีปากเหมือนคนแบบป่วยมาแล้วเป็น10 วันน่ะเนาะแต่ว่าถามว่าทำไมวันนี้ต้องมาทำคลิปโดยที่มือถือก็ยังไม่พร้อม ที่เราทำคลิปก็เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยค่ะทุกคนโอ้ยดีใจมาก ถามว่ามันสำคัญยังไงถึงต้องมาทำคลิปก็คือว่าการกลับไทยครั้งนี้นะ เรากลับไปเซอร์ไพรส์พ่อแม่พี่ชายพี่สาวเรา ที่บ้านเราเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าเราจะกลับไทย ก็ไปดูกันว่าความรู้สึกของที่บ้านเราเนี่ยจะรู้สึกยังไงเมื่อเราโผล่ไป ก็คือแผนของเรานะก็คือทุกคนที่บ้านนะ รู้ว่านาดีนะน้าสาวของเราเนี่ยจะบินกลับจากเยอรมันไปไทยเหมือนกัน แต่คิดว่านาดีกลับคนเดียวนะไม่ได้บอกเลย ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งรถไฟไปหานาดีนะทุกคนแล้วก็จะเดินทางกลับไทยพร้อมกันจ้า ติดตามคลิปนะว่าความรู้สึกของคนที่บ้านจะเป็นยังไง ทุกคนในที่สุดก็นั่งรถไฟมาถึงเมืองที่นาดีอยู่แล้วนะ ตั้งแต่บ่าย 2จากเมืองที่เราอยู่ จนตอนนี้มาถึงที่เมืองนาดีอยู่ตอนนี้เกือบ3 ทุ่มแล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปหานาดีกันต้องไปช่วยจัดกระเป๋าไว้นิดหน่อยเนาะเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางพรุ่งนี้จ้า และแล้วเราก็มาถึงแล้วจ้า ขอแนะนำค่ะ คุณนาสุธิรักนะคะ นาวันดีค่ะพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันคะ
สวัสดีค่ะ ฝรั่งเศส
แล้วเราก็จะไปไหนกันคะบินไปไหนคะ
ไทยแลนด์
โอเคเจอกันนะคะ ประเทศไทย Guten Morgen จ้าทุกคน วันนี้นะก็เป็นเช้าของวันที่ 29 ธันวาคมนะจ๊ะ เป็นเช้าวันที่เราจะบินไปไทยแล้วนอกับนาดี ตอนนี้อยู่บ้านนาดีดูสิ ทุกอย่างเป็นไทยหมดเลย ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราเนียนแค่ไหน เพราะว่าเราต้องแกล้งแอบอวยพรให้นาดีเดินทางปลอดภัย ไปดูกันไหนนาดีหลานอวยพรว่าไงคะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยครับนักดี ถึงเมืองไทยโดยสวัสดิภาพ
<laughs>
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ทางนี้ลุยหิมะไปทำงานจ้า
แล้วแม่หนูตอบว่าไงนะ
ยอดเดินทางผ่านหิมะให้ดีๆนะ ปลอดภัยจ้า
<laughs> โอเคจ้า และตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วจ้า เดี๋ยวเราเตรียมไปขึ้นเครื่องเนาะ
จ้า
จ้า เราบินของอะไรคะวันนี้
ไทยแอร์เวย์ค่ะ
อ๋อไฮโซนะคะ ไม่ใช่นะคะเพราะว่าจะได้เจอคนไทยพูดภาษาไทยด้วยกัน <laughs> จะได้ขอเขากินได้บ่อยๆนะคะ
ไม่ใช่ราคาตั๋วถูก
โอเคจ้า แล้วเจอกันจ้าประเทศไทย ทุกคนตอนนี้ถึงโรงแรมที่กักตัวแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวเรากักตัวกัน1คืนนะจ๊ะ พร้อมตรวจ PCR test แล้วก็พรุ่งนี้รู้ผลก็จะกลับบ้านพร้อมกับเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยจ้า เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ Guten Morgen ค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ เราสองคนผลตรวจโควิด
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วจ้า อีกครึ่งชั่วโมงนะ ก็จะได้เจอกับทุกคนแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะร้องไห้ก่อนกัน ตอนนี้แม่กับพี่ตั้นมาแล้วนะ เรามาแอบ เดี๋ยวเราจะออกไปเซอร์ไพรส์แล้วก็บอกเขาว่า ขอกลับบ้านด้วยได้ไหม ขอกลับด้วยได้ไหม ขอกลับด้วยได้ไหม แม่ขอกลับบ้านด้วยได้ไหม รู้เดี๋ยว